สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงอยู่นะ กินข้าวแล้วก็จะกลับไปเอาพ่วงที่ Kungsbacka แล้วก็เดินทางกลับบ้านไปเอาของ แล้วก็ไปที่ต่อไปนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนนะ แต่เขาบอกว่า น่าจะมีของให้ไปต่อแหละ เรามาลองมาดูกันนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมก็จะมาถ่ายทางกลับไปเอาพ่วงให้ดูนะครับ ตอนผมมานี่สวยมากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายอะมัวแต่รีบเอาของมาส่งอันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูหน่อยนะว่าทางเล็กๆ นอกเมือง Kungsbacka มันเป็นยังไงนะ ก็ไม่ได้แบบ ถนนใหญ่มากนะ ก็ถนนเล็กอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงนะครับ กินข้าว อันนี้คือเนื้อกับมันบดนะครับ มันจะเป็นแบบมั่วๆหน่อย มันไม่ใช่ข้าวอะที่สวีเดนเขาไม่กินข้าวกันนะครับ เขาจะกินมันอย่างเดียวนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วผมก็คนใส่กันเรียบร้อยนะครับ พักเที่ยงอีกห้านาทีมั้ง อีกห้านาทีก็ไปต่อไปเอาพ่วงต่อนะครับ แล้วก็ไป ตอนนี้เราก็ อยู่ บ้านของลูกค้าคนหนึ่งนะครับ บ้านเขาสวยมากนะครับ มีที่หมาวิ่งด้วยนะครับ เราก็จะออกถนนนั่น แล้วก็ขึ้นไปนู่น โอเค ขับกันเลย ไปเลยครับ โอ้ย ไอ้แดดมันส่องลง ไอ้นั่นอะ มันจ้าซะเหลือเกินนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าผมจะออกได้ไหมนี่ น่าออกได้มั้ง เอากระจกลงให้ฟังเสียงรถหน่อยนะครับ ไม่ใช่ วี แปด นะ <coughs> จัดกล้องหน่อยนะ โอ้ยกิ่งไม้ รถเพิ่งถอยมาใหม่เลย ไม่เป็นไรหรอกมั้งกิ่งไม้มันไม่ใหญ่มาก ไม่มีรถมานะ ค่อยๆนะครับถนนเล็ก เป็นถนนดินนะครับ โอเค มีรถมานะ ไปเลย ทำไมกล้องมันกรองแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แบบกล้องมันกรองแสงไม่ค่อยดีนะ แสงมันไม่ค่อย balance เลยอะ เวลาผมมองใกล้ๆอย่างนี้ใช่ไหมแบบถนนอะไรแบบโคตรสวยนะครับแต่พอผมเอาเข้ามาใช่ไหมมันสีมันตีกันอะ ข้างในมืดแล้วข้างนอกมันสว่างนะครับมันก็เลยตีกัน เดี๋ยวต้องมาปรับ setting ใหม่ละ อันที่จริงมันไม่ได้สว่างขนาดนี้นะแต่ก่อนมันใช้ได้อยู่นะ ผมไปปรับอะไรนี่แหละ มั่วเลยทีนี้ เนี่ยเนี่ยพอผมพอผมผมมองออกแบบหน้ากระจกใช่ไหม ถนนอะไรแบบชัดใช่ไหมแต่พอผมเอาเข้ามาข้างใน <coughs> มันก็มั่วไปหมดเลยนะมันก็แบบ <coughs> ข้างนอกก็สว่างอ่ะแบบจ้าเลยอ่ะแบบ ทำไงวะนี่ เดี๋ยวมาปรับ setting ใหม่นะ มีรถมาแล้วไปเลย จะเห็นว่าถนนมันไม่มีเลนสีขาวตรงกลางนะครับ เพราะว่าถนนมันเล็ก แต่เราก็ต้องระวังนะ ถนนข้างนอกออกมานี่ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ แต่มันยังไม่มีเลนกลางนะครับ ก็ขับระมัดระวังนะ ก็ไม่ต้องรีบนะ ถนนเจ็ดสิบ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ cruise control ไว้นะครับ เพราะว่ามันต้องเบรกแล้วก็ปล่อยเรื่อยๆนะครับ เบรกแล้วก็เหยียบแล้วก็เบรกนะครับ นี่ก็มีเลนกลางขึ้นมาแล้ว ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะ นี่แบบนี้มันจะเห็นชัดกว่าละแต่พอผมเอนตัวกลับมาใช่ไหม มันสีมันตีกันนะ ข้างในดำข้างนอกมันก็เลยต้องสว่างนะ ต้องมาหาปรับ setting ละ สงสัยผมปรับ setting เอ่อผมไปดู YouTube มาปรับ setting ตาม YouTube สงสัยที่ผมไปปรับมามันเป็นสำหรับไว้ถ่ายนอก outdoor อะไรแบบนี้ครับถ่ายแบบ เอ่อข้างนอกนะครับ ถ่ายจากข้างในออกไปข้างนอกคงลำบากนะครับ มันก็จะมีทุ่ง กว้างอย่างนี้นะครับทุ่งหญ้า บางคนก็ปลูกหญ้าไว้ ให้หมาให้วัวอะไรเขากินนะครับ นะครับหญ้าอันนี้เขาปลูกหญ้านะครับ ทำไมก็ให้มันเกิดเองนะครับแล้วก็เกี่ยว บางคนก็เอาไปขายได้นะครับแต่ส่วนมากเขาจะเก็บไว้ให้แบบให้วัวอะไรเขากินนะครับให้แพะ จักรยานนะระวังนะ อ่าเขาจะโค้งด้วยคันนี้ สาวแล้วสาว ท้องฟ้านี่สว่างเลยนะครับ ไม่มีเมฆ แดดนี่ออกนะครับ สิบแปด องศาร้อนนะ โอเค เราจะเข้า Kungsbacka กันแล้ว
femhundra meter i rondellen. Fortsätt rakt fram på Hällingsjövägen.
อันนี้ก็เขาขุดท่ออะไรไม่รู้นะ
tvåhundra meter i rondellen tar den första avfarten in mot Tölerleden.
โอเค เข้าเมืองแล้ว ปั๊บ
fyrahundra meter. Rondellen tar du första avfarten in
โอเค ใกล้ถึงที่ผมมาพ่วงแล้วแหละ ก็ประมาณนี้ถนนนอกเมือง Kungsbacka ถนนเล็กๆนะ ถือว่าสวยนะ ชอบนะ บรรยากาศแบบว่าถนนเล็กแล้วก็ มีฟาร์มหรือมีอะไรอย่างงี้นะ Country Road นะ Country Road งั้นผมไปต่อพ่วงแล้วกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปเอาของ ดูก่อนว่าจะไปไหนต่อ แต่ไปที่ใหม่ๆบ้างก็ดีนะ มาแต่เยอะแต่บอยห้ามึงนี่ ก็อยากไปที่ใหม่ๆบ้างนะครับ วันนั้นไปโนโนเวย์มานะครับ อัดได้แค่ทั้งทั้งแหละ
femhundra meter.
<laughs> มันอัดไม่ทันหรอก
Tar du tredje avfarten in
ถนนก็ไปทางเดิมแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก